เฮ้ย ไม่ได้มาเล่นนานเลยใน map Minecraft ของเรา เออจริงๆ ไม่ได้เล่นนานนี่คือก็ไม่ได้อัดคลิปนานเหมือนกัน แต่ยังไงก็ตามก็สวัสดีทุกผู้ชมนะอยู่กับสงกรานต์เองวันนี้นะฮะเรามาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอด หนึ่งจุดยี่สิบ กันต่อนั่นเองเนาะภายในวันนี้เรามาทำอะไรกัน วันนี้นะฮะตามโหวตเลย อ้อฟาร์มต้นไม้งั้นเหรอได้แต่เนื่องจากว่าผมเป็นคนที่ไม่ค่อยเก่ง redstone เท่าไหร่เนาะผมก็เลยอ่ะผมก็เลยขอเอาแบบต้นไม้ฟาร์มต้นไม้มาจากคนนี้ อ่าฮะ ก็ไปดูกันเลยแล้วกัน โอเค แล้วขั้นแรกเลย ขั้นแรกเลยเราต้องเอาบล็อกก่อสร้างอะไรก็ได้มาเนาะ แล้วเราก็หันหน้าไปทางทิศเหนือ ทิศเหนือตรงนี้อ่ะฮะ ต่อมาสิบเอ็ดบล็อกฮะ สิบ สิบเอ็ด แล้วก็ต่อจากทิศตะวันตกหรือทิศตะวันออก สิบบล็อก หนึ่ง สิบ แล้วก็ทำเป็นกรอบสี่เหลี่ยมเลยฮะ อ่าฮะ จากนั้นนะฮะเราก็เราก็มาวางน้ำกันเลย ตักน้ำตรงนี้ โอเค แล้วเราก็มาฝั่งตรงนี้ วางบล็อกแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ แล้วก็แบบนี้ แล้วก็วางน้ำ วางน้ำทั้งสี่มุมเลยฮะ ชึบ อ้อ ใช่ ผมแอบไปทำฟาร์มอันนี้มาเนาะ ทำฟาร์มปั๊มไผ่มา ก็ไม่มีอะไรมาก ก็ ก็คือ ก็คือฟาร์มมันเล็กนิดเดียวอะ ให้มันเป็น อี พี แยกมันก็กระไรกระไรอยู่ฮะ ตรงนี้ อ่ะ วางน้ำทั้งสี่มุม ซึ่งถ้าเราวางน้ำถูกมันจะมีช่องช่องสองช่องแบบนี้เนาะ จากนั้นนะฮะให้เราขุดลงไปเลย สามบล็อก หนึ่ง สอง สาม อืม เหมือนเราจะทำผิดข้างให้ทุกคน อันนี้เราต้องย้ายตรงนี้ไปฝั่งนู้น โอเค แก้แป๊บหนึ่งเราทำผิดข้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค อย่างนี้พอดี แล้วเราก็ขุดตรงนี้ออกอ่ะฮะ แล้วก็ตรงนี้เป็นโซแซนเหมือนเดิม อ่ะฮะ แล้วเราก็เอา อ่า ป้าย โอเค แบบนี้แล้วเราก็อุดตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม โอเค อันนี้ อันนี้ขุดออกเลย ผมวางผิด แมป โอเค ตรงนี้ จุดตรงนี้ เราก็ อ่า แบบนี้ อ่ะฮะ เราขุดขึ้นไปก่อน แล้วเราก็วางน้ำเลย เอาเคล ขุดเคลด้านล่าง อย่างนี้เสร็จปุ๊บ วางโซ่ วางอันนี้ มาตรงกลางตรงนี้ หันหน้าไปทางทิศตะวันตกถูกแล้ว โอเค แล้วเราก็วางอันนี้ วาง scaffolding หกอัน อ่ะ ขึ้นมานิดนึง วางอีกสองอัน ปลายสุดนี้วาง obsidian ตรงนี้ขุดออก โอ้ย ขุดเยอะไป วันนี้ obsidian เหมือนกัน แล้วก็ไอ้ตรงตรงนี้วางดิน แล้วก็ขุดออกเลย ทีนี้ฐานวางดินแล้วก็เสร็จแล้ว แล้วก็ขุดอันนี้ออกได้เลย อ่าฮะ
ข้างกับอีก
แล้วไงต่อที่เหลือแล้วก็คือระบบอ่าระบบระเบิดด้านบนแล้วฮะ
เอ๊ะเอ๊ะไปลูกตังในเนี่ย ฮะลูกตังในนั่น
ซึ่งน่าจะทำยากไหมไม่แน่ใจอาจจะง่ายๆก็ได้
ตังนอกมันจะ
แต่ไงก็ตามเรามาจุดด้านหลังตรงนี้ แล้วเราก็เอาบล็อกอะไรก็ได้วางตรงนี้ แล้วก็ trapdoor มี trapdoor ไหม ไม่มีหรอ ต้องการ trapdoor อันนึง มาจุดตรงนี้วาง trapdoor ตรงนี้ พอวาง trapdoor ตรงนี้เสร็จปุ๊บ เราก็ต้องต่อ scaffolding ขึ้นไป สามสิบแปด บล็อกฮะ สามสิบแปด บล็อกคือมันจะเป๊ะๆเลย แป๊บหนึ่งนะ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด โอเค อันนี้หนึ่งอัน แล้วก็นี้สามแปด บล็อก โอเค น่าจะ สามสิบแปด บล็อกแล้ว ขึ้นไปกันเถอะ ต่อตรงนี้ไปอีก ห้า บล็อกฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตรงนี้เอาบล็อกอะไรก็ได้มาวางตรงนี้ อ่ะฮะ แล้วก็จากนั้นต่อมาอีก หก บล็อก ต่อมาอีก หก บล็อกไม่นับบล็อกนี้นะ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่ะฮะ แล้วก็เอา observer มา observer อยู่ใน โอ้ย แมปไม่โหลด อ่ะ โหลดแล้ว observer กับ piston ที เอ็น ที redstone โอเค ครบ เอา observer จิ้มตรงนี้ ให้หน้ามันหันชนตรงนี้ อ่ะฮะ จากนั้นก็เอาพิสก็เอาบล็อกธรรมดาก่อน อย่างนี้
นี่ค่ะ
lever
พลาสติก
แล้วก็ oak trapdoor หรือ trapdoor อะไรก็ได้วางตรงนี้ จากนั้นก็ observer อีกที่หนึ่ง
เกือบสามทุ่มแล้วเนาะ แกไปแกตัวมากับน้อง
มันจะเหลือเลสสามบล็อกตรงนี้พอดี แล้วเราก็ต่อ redstone มาสามช่อง
เดี๋ยวถ้า
ตรงด้านหลังตรงนี้วาง piston ฮะ
เดี๋ยวยายสัญญาหา
วาง piston หันหน้ามาทางนี้
กันเจ้า
ตรงนี้เราต้องหาเอา slab มาวางแฮะ โอ้ยทิ้งของก่อน ตรงนี้เราจะ craft โต๊ะ craft ได้แล้วเรา craft slab บนนี้เลยฮะ จะได้ไม่ต้องไม่ต้องเสียเวลาไปด้านล่าง อ๋อใช่ด้านบนตรงนี้ monster เกิดได้วาง torch ด้วยอ่ะเดี๋ยว monster เกิดเปล่าๆเราจะวาง slab ตรงนี้นี้ โอเคแล้วเราไงต่อ เราก็จะโยกอันโยกอันนี้ อ่ะฮะ แล้วก็โยกกลับอันนี้คือไอ้นี่มีไว้ทำอะไรไอ้นี่คือมีไว้ปิดฟาร์มฮะแต่ถ้าเราโยกอย่างเงี้ยคือฟาร์มเราทำงาน อ่าจริงๆโยกมาฝั่งนี้ก็ก็ถูกละ หลังจากนั้นแล้วก็ต่อนี้ไปเจ็ดบล็อก ต่อนี้ขึ้นไปเจ็ดบล็อกฮะ ไม่ใช่ฝั่งนี้ เฮ้ย เราต้องต่อขึ้นไปเจ็ดบล็อก ขึ้นยังไงอ่ะแป๊บหนึ่งผมก็ใช้ scaffolding ไม่คล่องด้วยอ่ะอันนี้หนึ่ง ไม่ใช่ ไม่ใช่ สองอ่ะฮะสองแล้ว สามสี่ห้าหกเจ็ด โอเคแล้วเราตรงนี้เราก็จะวางบล็อกอะไรก็ได้ตรง นี้ไม่ใช่ วางบล็อกตรง นี้ ขึ้นมาด้านบน ชึบ ต่อมาอีกหกบล็อก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอ่าฮะ แล้วเราก็ปักท็อตนิดนึงมันมืดไปเดี๋ยว monster เกิด ตรงนี้ต่อมาอีกสามบล็อก แล้วก็อย่างนี้อ่ะฮะ ตรงนี้เป็น observer บล็อกอะไรก็ได้ piston เฉยๆ observer หันหน้าทางนี้ ตรงนี้ก็ ที เอ็น ที ฮะ อ่ะฮะแล้วเราก็แบบนี้ไอ้ตรงนี้เป็น piston หันหน้ามาฝั่งเราฝั่งนี้อ่ะฮะแล้วเราก็อุดอย่างนี้ ตรงนี้เราต้องการน้ำแล้วเราเราต้องการ slab เราต้องการน้ำด้วยลงไปด้านล่างก่อน ชึบ โอเคเราก็จะเอาน้ำมาวางในนี้ แล้วก็เอา slab มาปูปิดด้านบนอย่างนี้ แล้วก็ redstone แล้วก็บล็อกอะไรก็ได้จากนั้นฟาร์มเราก็จะเสร็จแล้วฮะใกล้เสร็จแล้วง่ายมากฟาร์มนี้ ต่อแบบนี้ map ไม่โหลดตึงๆฮะเยี่ยม เอฟ สาม เอ เอฟ สาม เอ อ่าเรามันจะเราจะได้ redstone แบบนี้เนาะโอเค ทีนี้เราก็เหลือแค่ว่าเหลือแค่ว่าดูซิว่าฟาร์มเรามันจะใช้งานได้ไหมอันนี้ก็อันนี้เป็นเป็นจุดเป็นเป็นจุดที่นี้เลยจุดที่ลุ้นเลยว่าทีว่าบัค ที เอ็น ที เราจะระเบิดคาคานั้นไหมหรือว่าจะทำงานลงมาได้ไหมและวิธีทำงานคือโดยการสะกิดตรงนี้ อ่าโอเคทำงานได้ฮะ นี่และ ที เอ็น ที ก็โดนปั๊มลงมาแล้วเนาะแต่นั่นแหละทุกคนเราก็เราก็เหลืออะไรนิดๆหน่อยๆละเหลือแค่ไม่กี่อย่างแล้วเอา repeater มา ขอเก็บของไปก่อนของมันรกเหลือเกินทำฟาร์มทีไรแม่งของรกทุกทีขอเก็บของไปก่อน ไม่ใช่ redstone โอเคแล้วก็ เก็บนี้ไป เอา redstone torch มา โอเคแล้วเราก็น่าจะ redstone ประมาณนี้ฮะ ตรงนี้วาง redstone dust สองข้าง วางบล็อกตรงนี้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 อ่ะฮะ น่าจะต้องฝั่งนี้ปะไม่ดิต้องฝั่งนี้ หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม โอเคแล้วเราก็อ่าตรงนี้ redstone repeater แบบนี้ อันนี้ไม่ต้องติ๊กแต่อันนี้ติ๊กสามติ๊กสองขั้นอย่างนี้ redstone torch แล้วก็ redstone dust อ่าเรียบร้อย ที เอ็น ที ก็จะลงมาระเบิดเรื่อยๆแล้วขออนุญาตปิดลดลดเสียงบล็อกละกัน เพราะว่าเพราะเสียงมันน่าจะดังแน่ๆแล้วไงต่อฮะทีนี้ฟาร์มเราก็จะเสร็จจะเสร็จสมบูรณ์แล้วแล้วเหลือแค่ระบบเก็บของแล้วก็ไม่เหลือแค่ไม่กี่อย่างเองอะเอาง่ายๆเลยเหลือแค่ระบบเก็บของกับอ่ากับระบบให้ให้ bone meal เราเรื่อยๆซึ่งระบบเก็บของก็ทำง่ายแสนง่าย แล้วเราต้องการของประมาณนี้อ่ะฮะแล้วเราก็ น่าจะเท่านี้ปะแป๊บหนึ่งนะคิดก่อน อ่ะใช่ใช่ใช่ประมาณนี้แล้วเราก็เอาน้ำมาอีกโอ้ฟาร์มนี่มันใช้น้ำหลายจุดจังเลยแฮะ ไม่ต้องห่วงแล้วคุณทุกคนไม่ต้องห่วงอะเพราะ ที เอ็น ที มันจะลงมาแล้วมันจะมาระเบิดเป๊ะๆเลยอันนี้คือทางทางทางคนสร้างเขานี่เวลาเขา เขากะไว้ดีแล้วนะฮะ ซึ่งฟาร์มอันนี้อาจจะหนวกหูนิดนึงเพราะฉะนั้นถ้าเกิดถ้าเกิดใครเป็นคนที่แบบรำรำคาญง่ายๆก็แนะนำแนะนำทำฟาร์มนี้ไกลๆบ้านเลยฮะถ้าเกิดถ้าเกิดไม่ชอบจริงแล้วที่ผมทำใกล้ๆบ้านเพราะเพราะฟาร์มนี้มันอันนี้ไงมันมันเป็นฟาร์มที่ดีนะฮะ ตรงนี้ เราก็จะต่อ มาแบบอ่าเราจะต่อ hopper ยังไงดีเราจะวางกล่องแบบนี้ก่อนนะฮะอืม คือกล่องมัน อันหนึ่งนะเหมือนกล่องต้องต่ำกว่านี้ปะใช่ใช่กล่องต้องต่ำกว่านี้กล่องต้องต่ำกว่านี้ไม่ใช่ คือเราจะเก็บของยังก็ได้ไงมันก็ก็คือว่าของมันจะไหลตามด้านล่างมาแล้วก็ขึ้นมาบนนี้อะฮะเออ น่าจะเข้าใจกัน แบบนี้นี้นี้ แล้วก็แบบนี้กันไว้หน่อย อ่ะฮะแล้วเราก็วางป้ายฮะ แล้วก็เอาอันนี้ ไม่ใช่ดิวางแบบนี้อะฮะ เราขาดป้ายไอไปเราขาดป้ายแค่อันเดียวเนี่ยนะ ให้ตายเถอะ อ่า ไม่เป็นไร วางแบบนี้แทนไหม เฮ้ย ได้ไม่ไม่ขาดแล้วไม่ขาดแล้ว ถ้าวางแบบนี้ก็ไม่ขาดแล้ว แล้วเราก็ขุดน้ำมาเลยฮะ นี่ จากนั้นก็เหลือไอ้สุดท้ายแล้วฮะ สิ่งสุดท้ายที่เราต้องทำตรงนี้ก็คือ เราต้องทำ อ่า วงจรให้ ให้ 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 dropper ส่ง item มาให้เราเรื่อยๆ ซึ่งมันง่ายมาก มันบอกเลยว่าง่ายมาก แต่ว่าจุดยากก็แต่ไม่มีจุดยากนี่หว่าฟาร์มนี้ไม่มีจุดยากเลย อ่ะ ทำไมไม่ปล่อย bone meal มา เอ่อ นี่บล็อกอะไร อันนี้ dropper ก็ dropper นะ มันก็คือ dropper นะ ทำไมอ่ะ why หรือว่า หรือว่าผมวาง หรือว่าผมวาง observer ผิดด้านเหรอ แล้วเราผมวางด้านนี้ดิ ไม่ได้อะ ไม่ทำงาน not work อ่ะ น่าจะวางด้านนี้หรือเปล่าฮะ ไม่ทำงานเหรอ ฮะ เดี๋ยว ทำไมไม่ทำงาน อืม ถ้างั้นเราต้องใช้แบบวิธีนี้ฮะ ก็ ก็ถ้างั้น ถ้าไม่ทำงานเราก็ต้องใช้แบบนี้ ก็คือวางแบบ วางขึ้นแล้ววางลงอย่างนี้ ให้หน้ามันชนกัน อ่า โอเค แค่นี้ก็น่าจะได้แล้ว อ่าฮะ ของก่อน นี่ก็น่าจะได้แล้วใช่ไหม โอเค แล้วเราก็เอา sapling มาแบบนี้ ทำให้บล็อก ทำให้ในตัวเราเต็มฮะ ทำให้ในตัวเราเต็ม จองที่ไว้ในตัวเรา แล้วเราก็เก็บของเข้าไปนิดนึง โอเค จากนั้นนะฮะ เราก็เริ่มกันเลย เอา sapling ไว้มือ มืออย่างนี้ แล้วก็รีบ bone meal ฮะ แล้วก็ อย่างนี้ sapling bone meal แล้วก็สลับอย่างนี้ฮะ อ่ะ ทันไหม คือคุณวาง sapling แล้วก็สลับเป็น bone meal จากนั้นก็คุณก็คลิกขวาค้างเลย อืม โอเค เมื่อกี้ได้เห็นสักการสาธิตไปแล้วนะว่าฟาร์มนี้มาทำยังไง เพราะฉะนั้นแล้วเราก็เก็บของไปได้เลย อ่าฮะ นี่ฮะ แล้วก็จะได้ไม้ในเวลาสั้นเราได้ไม้มาจำนวนหนึ่งแล้วเนาะ เอาล่ะทุกคนก็น่าจะประมาณนี้มาสำหรับคลิปนี้ไว้ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ชมนะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ คลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นก็อย่าลืมไปบวกกันนั่นเอง ทุกคนผมอยากไปหาแผ่นเสียงอะช่วยโหวตแผ่นเสียงกันด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายครับ